อ่อนหัดแล้วก็ลงโทษเนี่ยต่ำมากพอโทษมันต่ำใช่ป่ะเขาก็เฉยๆผิดเหรอเออเดี๋ยวกูแก้ใหม่แค่นิดนึงแค่นั้นเองอ่า
อืมครับ คุณอดีตพระเอกบอกว่ายุคคสชนี่นะยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองเกลื่อนเมือง
อ่า
แรงงานเถื่อนเต็มบ้านเต็มเมืองนะคะ คุณทิติมาบอกคุณลุงคุณป้า ถ้าแผ่นดินยุบตรงสะพานนะแย่เลยธรณีสูบเลยนะคะญาติบอกว่าพอมาเป็นรัฐบาลแผ่นดินสุดนะน่าอนาถนะ
<laughs>
คุณธนาบอกสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับผมคุณธนาอ่ะ
คุณนุชบอกพาราดอนนี่ตัวแสบเลย มีคนบอกว่าต้นความคิดเรื่องหัวสวของสีน้ำเงินมาจากความคิดของคนคนนี้
เออ
อืม
อันนี้ก็เป็นไปได้นะแต่ว่ามันก็คงจะร่วมกันหลายคนนะครับอันนี้เราก็ต้องเรียกว่าต้องใช้เหลี่ยมครูของทั้งทางสภาเหลี่ยมครูของการกดดันทางสื่อแล้วก็ความตั้งใจมุ่งมั่นของคนอย่างพวกเราเนี่ยนะครับคนตัวเล็กๆก็ก็ต้องช่วยกันพูดช่วยกัน
ครับ